สวัสดีครับ ผมก็ได้เห็นข่าวที่มีผู้ชายที่ระยองคนหนึ่งนะครับเขาเนี่ยมีปัญหาชีวิต แล้วก็ผ่านไม่ทานข้าวเลย แต่ว่าดื่มเบียร์ทุกวัน ต่อมาวันหนึ่งครับ ได้รับแจ้งว่าเขาเสียชีวิต วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องนี้มาวิเคราะห์ให้ฟังว่าการดื่มเบียร์เนี่ยดื่มประจำแบบนั้นมันทำให้เสียชีวิตได้หรือไม่ หรือมันมีเหตุผลอื่นอีก แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นจากเบียร์ทำให้เสียชีวิตทำไมถึงเสียชีวิตได้ วันนี้เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องราวคือในจังหวัดระยองเนี่ยมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะครับ เท่าที่สอบถามชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่าเขาเนี่ยมีปัญหาชีวิตอะไรสักอย่าง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าปัญหาอะไรนะครับ แล้วเขาก็เลยไม่ทานข้าวเลยนะครับ เป็นเดือนเลยนะครับ มากกว่าเดือนหนึ่งแล้วกันนะฮะ แต่ระหว่างนี้ครับดื่มเบียร์ทุกวัน เราไม่ทราบปริมาณที่ชัดเจนนะครับ แต่พอเข้าไปดูในห้องของเขาเนี่ยก็พบว่ามีขวดเบียร์เรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เต็มห้องไปหมดเลยนะครับ อาจจะดื่มมากกว่าวันละ1ขวดก็ได้นะครับ สาเหตุการตายเนี่ยไม่ได้มีการระบุอะไรไว้ และเท่าที่อ่านจากข่าวนะครับ ก็ไม่ได้มีร่องรอยของการทำร้ายหรือปล้นจี้แต่อย่างใดนะครับ ทีเนี้ยคำถามก็คือ เอ๊ะแล้วเบียร์เยอะขนาดนี้กับการไม่กินข้าวเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นในร่างกายนะครับ ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นเคสที่ออกมาจากหนังสือทางการแพทย์เลย เราเรียกภาวะนี้ว่า beerpotomania นะครับ beerpotomania มันคืออะไรนะครับเบียร์ก็เบียร์นี่แหละ poto นี่แปลว่าดื่ม mania เนี่ยคือบ้านะครับ ดื่มมากเลยบ้าการดื่มเบียร์จนกระทั่งมันเกิดปัญหาขึ้นมากับร่างกายนะครับ การที่คนคนหนึ่งเขาดื่มแต่เบียร์เนี่ยแล้วไม่ได้รับสารอาหารอย่างอื่น มันจะทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งขึ้นมาในร่างกาย นั่นก็คือภาวะน้ำเกินในร่างกาย แล้วก็ทำให้เกลือแร่นี่ต่ำมาก โดยเฉพาะตัวโซเดียมนะครับ แล้วก็ตัวโปรตีนซึ่งไม่มีเลย ในเบียร์เนี่ยต้องบอกว่ามันมีแต่แคลอรี่ นะครับ แล้วก็ น้ำ แค่นั้นเลย ไม่มีเกลือแร่อะไรอยู่ในเบียร์ นะครับ ไม่มีเกลือแร่ ไม่ได้มีวิตามินอะไรเป็นพิเศษนะครับ มันมีแค่ตัว น้ำนะครับ ฟอง แล้วก็มีแค่พวกรสต่างๆ แค่นั้นเลย แอลกอฮอล์ ไม่มีอย่างอื่นเลย กับแล้วก็มีพวกแคลอรี่พวกนี้แค่นั้นเลยเนี่ยมีแค่นี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งไม่ทานอาหารแล้วทานแต่เบียร์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายก็คือ ร่างกายจะขาดโปรตีนนะครับ ขาดคาร์โบไฮเดรตขาดไขมันขาดทุกอย่าง เพราะว่าในเบียร์มันไม่มี แล้วไม่ใช่แค่ขาดเฉยๆ ร่างกายเนี่ย ยังไม่ได้รับเกลือแร่ไม่ได้รับวิตามิน ดังนั้นพวกนี้ขาดทั้งหมดเลย ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ระยะแรกๆที่ดื่มเบียร์เข้าไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอร่างกายมันเริ่มขาดพลังงานทั้งหมดใช่ไหมฮะ มันก็จะเอาพลังงานจากเบียร์นี่แหละมาใช้พวกแอลกอฮอล์เนี่ยย่อยมาเป็นพลังงานใช้นะครับแต่มันจะไม่พอดังนั้นก็จะมีการสลายไขมันต่างๆมาใช้แต่ก็จะไม่พออยู่ดีเพราะว่าเขาไม่ได้ทานอะไรเลย สุดท้ายไปสลายโปรตีนในร่างกายมานะครับสลายมาเพราะว่าร่างกายมันขาดโปรตีนมันต้องสลายออกมาเป็นพลังงานหรือสลายออกมาทำอะไรสักอย่างนี่แหละ ทีนี้พอมันสลายเรื่อยๆเนี่ยร่างกายก็จะแย่ลงเรื่อยๆนะครับระบบต่างๆของร่างกายจะอ่อนแอลงทั้งหมดภูมิต้านทานอ่อนแอลงนะครับสมองก็ทำหน้าที่ผิดปกติไป นี่คือด้วยการขาดสารอาหารเพียวๆอย่างเดียวนะครับ แล้วการดื่มเบียร์ดื่มแอลกอฮอล์ไปเยอะๆเนี่ยมันทำให้เกิดการรั่วของแมกนีเซียมออกมาทางปัสสาวะอีก ทำให้สูญเสียเกลือแร่เข้าไปอีกตัวหนึ่ง ฟอสฟอรัสก็ถูกขับออกไปทางปัสสาวะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับดังนั้นไม่มีอะไรดีเกลือแร่ทุกอย่างหายหมด นะครับภูมิต้านทานระบบกล้ามเนื้อทุกอย่างแย่หมดเลย ดังนั้นการดื่มเข้าไปอย่างเดียวโดยที่ไม่มีอาหารเลยเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างแย่อยู่แล้ว แต่ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เหตุผลนั้นหรอกครับที่ทำให้เสียชีวิต เหตุผลมันอยู่ตรงที่โซเดียมต่ำต่างหากแล้วครับ เวลาที่ดื่มแต่เบียร์เข้าไปอย่างเดียวไม่มีสารอาหารอย่างอื่นนะครับมันจะมีแต่น้ำอ่ะและในนั้นไม่มีโซเดียมโซเดียมในร่างกายเรามีอยู่แล้วนะแต่เราเอาน้ำเข้าไปเจือจางมันจนมันน้อยมากนะครับแล้วคนพวกนี้ถ้าไปวัดระดับโซเดียมนะมันอาจจะต่ำกว่า110ก็ได้คนทั่วไปเนี่ยโซเดียมของเราอยู่ที่135ถึง145หรือคร่าวๆก็ประมาณสัก140นะครับเวลาเราไปเจาะเลือด แต่คนพวกนี้ที่มีปัญหาเนี่ยมันมักจะต่ำมากๆเช่นต่ำกว่า110นะครับ ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าแล้วโซเดียมต่ำ มันไม่ดียังไง เพราะว่าเราก็เคยได้ยินว่าคุณกินเค็มนะคุณกินโซเดียมกินเยอะเกิดความดันสูงนะคุณจะแย่ได้อาจจะบวมได้อาจจะมีภาวะหัวใจวายจากน้ำท่วมปอดนะครับต่างๆนานาโซเดียมมันเยอะมันไม่ดี และคราวนี้โซเดียมมันน้อยอ่ะมันมีปัญหาหรือเปล่า มีครับ ปัญหาหลักๆอ่ะคือสมอง เพราะการที่มีโซเดียมต่ำมากๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในเลือดเนี่ย osmolarity มันจะต่ำเพราะว่าโซเดียมเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เกิด osmolarity ได้ ถ้ามันต่ำแล้วเนี่ยสมองเนี่ยจะมีความ เข้มข้นนะครับที่สูงกว่าเลือดดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำจากเลือดจะวิ่งเข้าไปสู่สมอง ทำให้เกิดการบวมของสมอง พอบวมแล้วเนี่ยระยะแรกๆที่โซเดียมมันเริ่มต่ำเนี่ย มันยังไม่ได้เสียชีวิตทันทีแต่อาจจะมีอาการทางจิตประสาทเพิ่มมากขึ้น เช่น อาจจะเห็นภาพหลอน อาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะครับ อาจจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว คืองงไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็อาจจะทำตัวเพี้ยนๆ มีพฤติกรรมเพี้ยนๆ ซึ่งนี่แหละคืออีกปัญหาหนึ่ง เช่น สมมุติว่ามันเกิดปัญหาสมองเพี้ยนจากการบวมแล้วก็โซเดียมต่ำแล้วเนี่ย คนข้างนอกก็จะเห็นว่า เอ๊ะ คนนี้เป็นบ้าหรือเปล่า เป็นโรคจิตหรือเปล่า อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เขาคงเป็นคนบ้าธรรมดา อย่างนี้ก็ได้ครับ นะ มันไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมาชัดเจนนะครับ แต่ถ้าไปตรวจก็จะรู้แหละว่า เอ้ย โซเดียมมันต่ำขนาดเนี้ย นะ และกรณีนี้ถ้าไม่มีรูปเบียร์อยู่ตรงนั้น เราไม่รู้ว่ามีเบียร์อยู่ในทั้งหมดเลยนะ เวลาชันสูตรออกมา เขาก็จะบอกว่าคนเนี้ยหัวใจวายตาย นะครับ ไม่สามารถบอกว่าเป็นอะไรได้ จนกว่าจะมีใครที่สงสัยแล้วไปตรวจเอาโซเดียมมาตรวจนี่แหละ ก็จะรู้ว่า อ๋อ คนนี้เขาโซเดียมต่ำ มันน่าจะมีจากสาเหตุอะไรสักอย่างที่เขาจะต้องไปค้นพบเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทีนี้แล้วเราก็ถามว่าสมองบวมแล้วมันเกิดอะไรมากกว่านั้นอีก ถ้ามันบวมแล้วเรายังกินแต่เบียร์ต่อนะครับ โซเดียมก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆ อาการบวมนั้นก็จะบวมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอบวมมากๆก็ชักครับ ชักเซลล์ประสาทก็เสียชีวิตได้นะครับ เซลล์ประสาทสมองก็ตายได้ แล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นครับ เวลามันบวมมากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมองเนี่ยมันเลื่อน หรือที่เรียกว่า cerebral herniation มันเลื่อนเนี่ยมันเลื่อนไปไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่ากระโหลกของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนห้องแคบๆอันนึง ซึ่งมันมีความแข็งแรง นะครับ ดังนั้นถ้าสมองเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นมันขยายอ่ะ มันบวมแล้วมันออกไปไม่ได้อ่ะ ความดันในกะโหลกศีรษะก็จะสูงขึ้น พอความดันกะโหลกศีรษะข้างในมันสูงขึ้นมากๆ มันก็ต้องดันสมองเพื่อที่จะลดความดันไปสักที่หนึ่ง แล้วที่นั้นก็คือฐานของกะโหลกที่เรียกว่า foramen magnum ครับ มันก็จะดันสมองผ่านในรูตรงนี้ไปได้ การที่มันดันผ่านรูตรงนี้เนี่ย มันจะไปกดศูนย์การทำงานของหัวใจ ศูนย์การทำงานของการหายใจ แล้วก็ศูนย์ระบบประสาทที่ใช้ในการตื่นตัวของคนนะครับ แล้วบางทีนะ ภาวะเนี้ยเกิดได้โดยที่คุณไม่มีสัญญาณเตือนอะไรมาก่อนเลย อยู่ๆมันจะเกิด มันก็เกิดเลย แล้วก็หมดสติล้มตึงไปอย่างนั้น แล้วก็ไม่หายใจอีกเลยก็ได้นะครับ แล้วพวกนี้นะครับต้องบอกว่าต่อให้กู้ภัย ไปถึงที่เกิดเหตุทันท่วงทีก็ไม่สามารถช่วยได้ครับ คุณปั๊มหัวใจยังไงเนี่ย ถ้าโซเดียมมันยังต่ำอย่างนั้น เดี๋ยวปั๊มมาแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวก็จะเสียชีวิตใหม่อยู่ดี เพราะว่าถ้าหัวใจหยุดเต้นในกรณีนี้มันไม่ได้เกิดปัญหาที่หัวใจนะ แต่มันเกิดปัญหาที่สมอง ซึ่งการกดของสมองถ้าเกิดว่ากดไปแล้วเนี่ย สมองมันตายแล้วอะ ไม่สามารถที่จะแก้ไขกลับมาใหม่ได้ แล้วบังเอิญไอ้บริเวณที่โดนกดตรงนั้นน่ะ มันคือก้านสมอง ซึ่งเป็นศูนย์รวมของการมีชีวิตของคนทุกแง่ทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ ความดันโลหิต การหายใจ การมีสติรับรู้มันอยู่ตรงนั้นหมดเลย กดปุ๊บก็ ไปเลย นะครับ อันนี้เร็วมาก แต่ก็มีอีกกรณีหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือ การที่เกิด beerpotomania เนี่ยมันมีการเสียชีวิตได้ 2 แบบ แบบแรกคือแบบฉับพลัน กับแบบที่ 2 คือค่อยเป็นค่อยไปแบบเรื้อรัง อย่างเช่นกรณีของผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้น่าจะใช้เวลาเป็นเดือนน่ะแล้วเกิดโซเดียมต่ำมากๆ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยสมองมันบวมจนกระทั่งมันไม่ไหวแล้ว มันก็ชักแล้วก็มีการเลื่อนของสมองมากดก้านสมอง นี่คือแบบเรื้อรังนะครับ แต่มันจะมีแบบฉับพลันก็คือพวกที่ดื่มเบียร์เข้าไปทีเดียวเยอะๆเลย นะครับ บางคนอาจจะตกใจเฮ้ย ฉันเพิ่งจะดื่มไปลังหนึ่งดื่มไปขวดใหญ่3ขวดจะเป็นโรคนี้หรือเปล่า เปล่าครับ ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในการแข่งขันดื่มเบียร์ครับ คือพวกที่เขาแข่งขันเนี่ยเขาดื่มเบียร์เข้าไปโน่น 6-7 ลิตรในเวลาประมาณสัก20นาที อันนี้แหละที่จะทำให้เกิด beerpotomania ที่แบบเสียชีวิตทันทีได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราค่อยๆกินเบียร์ทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆวันละนิดวันละหน่อยนะครับสมองเราเนี่ยมันสามารถที่จะปรับได้นะครับให้เข้าสู่สมดุลได้มันบวมขึ้นก็จริงแต่มันบวมช้าๆแล้วสมองมันปรับตัวได้ แต่การที่เราดื่มเบียร์เข้าไปรวดเดียวเยอะๆเนี่ยครับคือดื่มเข้าไปแบบ 6-7 ลิตรอย่างเงี้ยในช่วงเวลา20นาทีเนี่ยมันเร็วมากนะครับร่างกายกับสมองเนี่ยปรับตัวไม่ทันดังนั้นเนี่ยโซเดียมมันจะต่ำอย่างรวดเร็วมากๆเลยแล้วก็น้ำในหลอดเลือดเนี่ยจะรั่วเข้าไปอยู่ตรงสมองหมดสมองก็บวมทันทีนะครับยังไม่ทันปรับตัวเลยบวมทันทีชักแล้วก็เลื่อนไปกด ไขสันหลัง ตรงก้านสมองทันที แล้วนั่นคือทำให้เสียชีวิตได้ทันที นั้นถ้าเกิดว่าท่านเป็นคนดื่มเบียร์เยอะไม่ต้องกังวลครับถ้าท่านทานอาหารก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นภาวะนี้นะครับสำหรับท่านซึ่งแบบวันศุกร์ทั้งทีขอดื่มมาเยอะๆเลยให้มันเมาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ครับ นะเพราะว่าอันนั้นจะต้องดื่มให้มันเยอะกว่านั้นนะครับ ทีนี้มันมีอย่างหนึ่งซึ่งเราต้องรู้จักใน beerpotomania ก็คือคำว่าน้ำเป็นพิษ water intoxication คืออะไรเราไม่ได้กินน้ำเรากินเบียร์แต่มันเกิด water intoxication ได้ยังไงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในเบียร์เนี่ยมันไม่มีพวกอิเล็กโทรไลต์ไม่มีโซเดียมโพแทสเซียมอะไรพวกนี้ขนาดนั้นนะครับการที่คุณดื่มเข้าไปเนี่ยเรียกได้เลยว่าคุณดื่มแอลกอฮอล์ น้ำเพียวๆเข้าไปอย่างนั้นเลยนะครับแล้วร่างกายของเราเนี่ยตรงไตเนี่ยมันจะต้องทำการ ทำหน้าที่โดยการขับน้ำและเกลือแร่ออกมา มันจะขับแต่น้ำอย่างเดียวก็ไม่ได้จะขับแต่เกลือแร่อย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องขับออกมาทั้งสองอย่างแต่ไตเนี่ยจะมีความสามารถอย่างหนึ่งในการทำให้ปัสสาวะเข้มข้นหรือเจือจางได้ นะครับถ้าเกิดว่าเราขาดน้ำเราโอ้โหไม่ได้กินน้ำมานานมันก็จะทำให้ปัสสาวะเข้มข้นมากแต่มันจะมีจุดข้อจำกัดของมันคือมันทำได้เข้มข้นเต็มที่เนี่ยเท่านี้ แล้วเวลาที่เราดื่มน้ำมากๆปัสสาวะเรามันก็จะใสใช่ไหมครับนั่นก็คือการเจือจางลงของปัสสาวะซึ่งมันก็มีจุดสิ้นสุดเหมือนกันคือมันไม่สามารถทำให้เจือจางไปได้เกินจุดหนึ่งนะครับจุดนั้นก็คือ50มิลลิออสโมลต่อกิโลกรัมคำนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนแพทย์มาอาจจะงงว่ามันคืออะไรนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า มันคือปริมาณของพวกเกลือแร่ต่างๆที่จะต้องขับออกมา อย่างน้อยที่สุดต้องขับออกมาจำนวนเท่านี้มันถึงจะมีปัสสาวะออกมาได้ นะครับ แล้วการที่คนคนนี้ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้กลุ่มพวกนี้ไม่ได้กินอะไรเข้าไปเลยอ่ะ มันก็เลยไม่มีอะไรให้ขับนะครับไม่มีอะไรให้ขับปริมาณน้ำที่ขับออกมากับปัสสาวะได้เนี่ยมันก็จะน้อยกว่าปกติเพราะมันเจือจางได้เต็มที่แล้วถ้าใส่น้ำเข้าไปอีกมันเจือจางเกิน limit ที่ไตจะทำได้มันก็ไม่สามารถเอาน้ำออกมาได้อีกแล้ว แต่คนคนนี้ก็ยังดื่มเบียร์ซึ่งมันมีน้ำเข้าไปทดแทนเรื่อยๆก็น้ำเกินในร่างกาย ก็จะเกิดภาวะนี้ขึ้นมาได้นะครับ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงเกิดน้ำเป็นพิษหรือ water intoxication ขึ้นมาในคนที่เป็น beerpotomania ได้นะฮะ ทีนี้เนี่ยสมมุติว่า เรารู้ก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะเสียชีวิตเราทำอะไรได้บ้าง เราทำอะไรได้บ้าง เราก็พาไปโรงพยาบาลถ้าเรารู้ประวัติดื่มเบียร์มาเยอะไม่ได้กินข้าวใช่ไหมตอนนี้เราเจาะเลือดดูโอ้โหโซเดียมต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลย รักษายังไง เราจะค่อยๆเพิ่มระดับโซเดียมครับแต่จะต้องเป็นการค่อยๆเพิ่มไม่ใช่เพิ่มรวดเดียวให้มันปกติเช่นสมมุติไปตรวจตอนนั้นได้โซเดียม110ซึ่งต่ำมากปกติคือ140นะครับ ในช่วง24ชั่วโมงแรกเนี่ยจาก110เนี่ยอย่างดีเราให้ขึ้นเป็น116 117พอแล้ว เราจะไม่เอารวดเดียวขึ้นมาถึง130 140ทันทีเพราะการทำแบบนั้นจะเกิดอันตรายอีกข้อหนึ่งก็คือ สมองของเราที่มันบวมๆอยู่เนี่ยแล้วมันเป็นเพราะว่าเลือดของเรามีโซเดียมน้อยใช่ไหมครับมันก็เลยดึงน้ำมาไว้ในสมองถ้าอยู่ๆอ่ะหลอดเลือดนั้นเต็มไปด้วยโซเดียมที่เราอัดเข้าไปอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เลือดเนี่ยมันจะดูดน้ำจากสมองมาหมดเลย ทำให้สมองเนี่ย มันฝ่ออย่างรวดเร็ว เหี่ยวลงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วเซลล์ประสาทมันจะตาย นะครับ แล้วมันจะมีชื่อเรียกว่า ODS นะครับ Osmotic Demyelination Syndrome นะครับคือเส้นประสาทเนี่ยมันจะมีปลอกหุ้มเป็นไขมันเราเรียกว่าไมอิลินนะครับและไอ้พวกนี้มันตาย ทั้งอันก็คือเส้นประสาทสมองตรงนี้มันเสียแล้วไอ้ ODS เนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ จุดสำคัญที่สุดของสมองนั้นก็คือ ก้านสมองที่เป็นศูนย์รวมของการหายใจการควบคุมหัวใจการ มีชีพจรความดันโลหิตทั้งหมดและการรับรู้สติมันอยู่ตรงนั้นเลยดังนั้นถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาเพราะคุณให้โซเดียมเร็วเกินไป ตรงนี้เกิดขึ้นแล้ว แย่เลยครับและที่สำคัญครับในคนที่เป็นภาวะทุพโภชนาการอย่างกรณีผู้ชายคนนี้ที่ไม่กินอะไรเลยนอกจากเบียร์เนี่ย ภาวะ ODS เนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าคนทั่วๆไปเสียอีก นะเกิดขึ้นง่ายมากนะครับ ดังนั้นภาวะนี้เวลา แพทย์คนไหนที่เป็นแพทย์ใช้ทุนแล้วไปเจอที่ต่างจังหวัดนะ ปรึกษาสตาฟเสมอเพราะมันไม่ได้ง่าย นะครับแล้วการคำนวณโซเดียมของเราด้วยการคำนวณแบบเขียนลงมาน้ำหนักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคำนวณอันเนี้ยมันเป็นแค่การประมาณการมันไม่แม่นเท่ากับคนไข้จริงๆดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะแก้ไขเนี่ยเราจะให้โซเดียมเข้าไปแล้วจะต้องมีการวัดระดับโซเดียมเป็นช่วงๆโดยทั่วไปเนี่ยเราเจาะทุกประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยในช่วงแรกนะครับเราจะไม่ได้ให้เยอะไม่ฉะนั้นเนี่ยเกิดภาวะ ODS แล้วแย่เลยนะครับ ODS เนี่ยมันก็จะมีอาการมันซึมลงแล้วมันชักแล้วมันก็ไปเลยเหมือนกันนะครับ การเคลื่อนไหวก็อาจจะผิดปกติบางคนมีการอ่อนแรงสองข้างอย่างเงี้ยก็แย่ได้นะฮะนั่นคือ มันถ้ามันเกิดแล้วมันแก้ไม่ได้นะ แต่สมมุติมันยังไม่เกิดเช่นเมื่อกี้เราบอกว่าอ๋อเราจะเพิ่มระดับโซเดียมขึ้นมาจาก110เป็นสัก116ในช่วงเวลา24ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า มันพอเราตรวจ3ชั่วโมงถัดมาจาก110กลายเป็น115เฮ้ยมันเร็วเกินไปแล้วมันยังไม่ทัน24ชั่วโมงมันขึ้นมาเกือบถึงเป้าแล้วไอเนี่ย คุณจะต้องทำให้มันเจือจางลงไปอีก ก็คือการให้น้ำเข้าไปอีกนะเพราะว่าถ้าปล่อยให้มันขึ้นเร็วขนาดนี้ ODS ถามหาแน่นอนนะครับเราจะต้องให้สารน้ำก็คือ ถ้าเป็นหมอมาฟังก็เป็น dextrose water นะครับ 5% dextrose water เข้าไปเพื่อที่จะลดโซเดียมลงมาให้มันคล้ายเท่าเดิม หรืออย่างน้อยก็แบบลดลงมาเหลือแบบ112อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยแล้วก็ตรวจติดตามเรื่อยๆนะครับงั้นการรักษาโซเดียมต่ำเนี่ยไม่ใช่ของง่ายนะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นมาแบบนานแล้วอ่ะอย่าไปรีบให้แล้วถ้าไม่แน่ใจถามสตาฟเสมอเพราะว่าถ้าน้องรักษาผิดเนี่ยคนไข้ไม่รอดนะอันนี้ตายเลยหรือบางคนรอดแต่ว่าเกิดความพิการทางระบบประสาทแล้วมันก็ไม่ดีเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผมก็คิดว่ากรณีเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นจากตัวเบียร์ไม่ได้เป็นจากแอลกอฮอล์ในเบียร์นะครับไม่ได้เป็นจากสารพิษอะไรอย่างอื่นแต่เป็นจากการที่ดื่มเบียร์เยอะๆนี่แหละแล้วก็ไม่มีอิเล็กโทรไลต์ไม่มีโซเดียมในร่างกายเลยโปรตีนทุกอย่างก็ขาดคาร์โบไฮเดรตไขมันอะไรพวกนี้มันไม่มีเลยนะครับพอเป็นแบบนี้ทำให้ร่างกายอ่อนแออาจจะมีปัญหาทางจิตประสาทเพราะว่าสมองมันเริ่มบวมตั้งแต่แรกแล้วพอมันถึงวันหนึ่งที่มันไม่ไหวมันก็เกิดอาการบวมจนกระทั่งชักแล้วก็มีการเลื่อนของสมองมากดก้านของสมองแล้วนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้คนคนนี้เขาเสียชีวิตนะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวแล้วก็คนที่รู้จักกับเพื่อนๆนะครับของผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับยังไงก็ระมัดระวังกันนะครับจริงๆถ้ายังไงเนี่ยเราดื่มเบียร์ก็ดื่มแต่พอประมาณนะครับอย่าดื่มอย่างเดียวไม่รับประทานข้าวนะครับเพราะว่าไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดภาวะ beerpotomania แบบนี้ขึ้นมาแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตหรือบางกรณีมีการเกิดการพิการเรื้อรังได้นะครับโอเควันนี้ผมเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ